ของมันต้องมีจริงๆค่ะ เครื่องชงกาแฟหน้าตามินิมอล วางมุมไหนของบ้านก็ดูสวยเก๋ค่ะ เครื่องเล็กน่ารักราคาไม่แรง แต่ว่าแรงดันในการชงกาแฟไม่แพ้เครื่องใหญ่ๆเลยนะคะ และอุณหภูมิของน้ำที่เขาใช้ในการสกัดกาแฟอยู่ที่ 92 องศาค่ะ ซึ่งเป็นความร้อนที่กำลังดีสำหรับการสกัดกาแฟหอมๆออกมานะคะ หน้าจอระบบสัมผัสมี 3 ฟังก์ชันในการทำงาน เครื่องที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก่อนใช้งาน ให้เขาสกัดน้ำร้อนผ่านก้าน steam ก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้ำร้อนผ่านที่ก้านชงค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ กับ 3 ฟังก์ชันการทำงานนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดเครื่องและ warm เครื่องเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มชงแก้วแรกกันค่ะ ซึ่งในชุดชงกาแฟนะคะ เขาจะมีก้านชงและที่ตักมาให้ด้วย ใครที่ชอบดื่มกาแฟสดนะคะ หรืออยากมีมุมกาแฟเล็กๆที่บ้าน มีเครื่องนี้บอกเลยค่ะว่าใช้งานง่าย ๆ เลยค่ะ ฟังก์ชันในการสกัดกาแฟของเขามี 2 ปุ่มนะคะ ตัว M หรือ manual กดเพื่อเริ่มสกัดกาแฟ และสามารถกดหยุดเมื่อเราต้องการค่ะ ปุ่มกลางหรือ double cup นะคะ กดปุ่มนี้เขาจะสกัดกาแฟออกมา 60 มิลลิลิตรหรือว่า 2 ออนซ์ค่ะ ซึ่งเมื่อสกัดกาแฟเรียบร้อยเขาจะหยุดอัตโนมัตินะคะ แค่นี้ก็สร้างสรรค์เมนูกาแฟที่เราชอบได้เลยค่ะ เครื่องนี้สกัดกาแฟได้ crema ที่สวยมากๆ สกัดกาแฟได้ไม่แพ้เครื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ มาลองทำเมนูร้อนกันบ้างนะคะ เครื่องนี้สกัดกาแฟหอมๆออกมาแล้ว เขาสามารถ steam นมได้ด้วยค่ะ ใช้นมที่แช่เย็นนะคะ ใส่ภาชนะทรงสูงหรือว่า pitcher ค่ะ กดที่หน้าปัดที่เป็นรูปไอน้ำนะคะ หมุนด้านข้างเพื่อเริ่มทำงาน และหมุนอีกครั้งเพื่อหยุดค่ะ ถึงจะเป็นเครื่องเล็กๆ แต่ว่าทำฟองนมได้นุ่มดีมากๆเลยค่ะ เมื่อ steam นมเสร็จแล้วก็มีการไล่อากาศด้วยนะคะ และทำความสะอาดที่ก้านเขาด้วยค่ะ แค่นี้เมนูกาแฟร้อนของเราก็พร้อมดื่มแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนหรือเมนูเย็นเครื่องนี้ก็ทำได้ค่ะ รวมทั้งฟองนมนุ่มๆด้วย เครื่องชงกาแฟของ Alectric รุ่น Espresso One ค่ะ ใครที่อยากชงกาแฟสดดื่มเองที่บ้านต้องมีเครื่องนี้ติดไว้เลยค่ะ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าใต้คลิปนะคะ